สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ช่องจุนกินะครับ คลิปที่แล้วคือคลิปเอาชีวิตรอดบล็อกเดียวใช่ไหมครับ
ปรับให้เป็นคิงหน่อย
แต่ อันนั้นใช่ไหมครับ แบบมันหาย ไม่รู้มันหายได้ไงก็เลย เดี๋ยวเราจะมาอัดแบบเป็นแบบ EP แบบเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft แบบนี้ก่อน แล้วถ้าอัดเสร็จปุ๊บอัดหลายประมาณสักหลายครั้งเสร็จปุ๊บเราจะมาเอาชีวิตรอดบล็อกเดียวแบบ
ให้กินเป็นคิงหน่อย
ก็คือแบบเริ่มใหม่เลย
แต่เรายังไม่รู้เลย
อันนี้คือ
ปรับจาก
EP
1.18 กลายเป็น 1.13 ไงก็ไม่รู้
เอ้ยหมาน่ารักจัง
โยนปรับไม่เป็นคิงเลย
แล้วยังทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากตัดไม้อย่างเดียว
จินจะแกล้งด้วยจุดของจินเป็นให้จินฆ่าจินหน่อย
ไม่เอา เราจะมานี่
ไปทำอะไร
ตัดไม้ เราจะมาสร้างบ้านอะไรกันดี สร้างบ้านใต้ดินไหมหรือว่าบนดิน
เอาได้
ใต้ดินดีกว่า อย่างแรกหลุดไม่ใช่ แค่แหละ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลงตอนเช้านะครับ
พรุ่งนี้วันที่ 9
ไม่เช่นนี่เอ้าชินหายไปไหนอะ
คนป่วยยังไม่เรียนกันอาทิตย์ละ2 ชั่วโมง
เราจะต้องไปหาพื้นที่สร้างบ้าน แถวนี้หมาเยอะเนาะเดี๋ยวผมอยากให้ดูตัวละครผมเป็นตัวละครประจำช่อง เป็นคนแต่งเอง สร้างเอง เฮ้ย ชิน ชินมันอย่าแกล้งสิ
ไม่เอา
เราต้องมาเอาชีวิตรอดด้วยกันชินเขาจะเป็นคนมาแกล้ง ไม่เอา
ไม่
อยากทำเหมือน
ให้หลบหนีสร้างบ้านแล้วก็หลบ
ปกติ ไม่เอา
ไม่เอา อุปกรณ์เล่น
ใครหยิบแอลฟี่ไปแล้วหนึ่งแท่ง
ไม่เอามันโกงพี่ไม่เอาพี่ไม่
ฮะ ใครกินแอลฟี่
ชิน แม่เขาถามว่าใครขโมยช็อกโกแลต
เลิกใครกิน
นั่นก็คือชินนั่นเอง เนาะแกะ เฮ้ย เจอดาบ ทำเป็นเล่น ว่าไงพระเจ้า ให้นกมาเหรอ เอ้า ท่าน ทำไมท่านไม่ให้ซีดกับนกมาล่ะ
แต่ เขาจะให้
เอ้ยอะไรอะ
อยากรู้ไหมล่ะ
creeper
ที่ใช้คลิป ตัดใหม่
อะไร
อยากรู้ไหม
อยาก
ตัดใหม่ในเกมใหม่ครับ
ตาย
คือ
อุ้ย
TNT
อันนี้แบบเล่นตลกนะครับแต่จะมีอีกคลิปหนึ่งที่มันเป็นเอาชีวิตรอดอันนี้แค่หลบหนีชิน ก็จะหลบหนีลง ว่าไงพระเจ้า แป๊บนึงนะ ฮะ โอ้โห ฝูงแพนด้าหน้าหมี
แพนด้า
เป็นไง
เทพมากเลยนะครับ หลุมเล็กมาก
เอ้า เอ้ย อย่าบอกนะว่าจะใส่คลิป เหม็น
คลิปเนี่ย
เราจะมาสร้างบ้านหลบภัย เราจะไปเกาะห่างไกล หลบชินหลบชิน ชินเป็นโอ้โห ดีนะที่อยู่ใต้น้ำไม่มี damage โอ้โห ติด ดีนะเพฟู
เดี๋ยว
นั่นใครเห็นปรากฏการณ์อะไรบ้าง หลบดีกว่าเนาะ เอ้ยนั่นมันควายนี่นา คล้ายๆเลยเนาะ แม่มด เป็นแย่ควาย เราขอเรียกตัวนั้นว่าควายแล้วกัน ทำไมควายขวิดแม่มดด้วย ส่วนซุปเปอร์ฮีโร่นะครับก็ว่ายน้ำตามเรามานะครับดูสิครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ ไอรอนแมน อะไรนะกับอะไรนะไอซุปเปอร์ฮีโร่ เป็นไง ดูซุปเปอร์ฮีโร่ ดูซุปเปอร์ฮีโร่สไปเดอร์แมนตูดูตูดู เย่ไม่มีพระเจ้ามาแล้ว อันนี้เราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับเดี๋ยวเปิดมาเสร็จปุ๊บบอกว่าจะเอาชีวิตรอด ฉันก็ปรับเป็นครีเอทีฟแล้วก็ ทำอะไรก็ไม่รู้ หลบหลบหลบอุ้ยเจอไบโอมทะเลทรายด้วย แต่มีนิดหน่อยมั้ง เฮ้ย เราจะเป็น
ไม่กินเป็นแบบนั้น
อะไร ซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้วครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ ดูดู
พี่จูนให้กินเป็น นี่เร็ว
เราจะพามาดูบรรยากาศยาม
เฮ้ยพี่จูน
ค่ำคืนครับ
ห้ามเป็นแบบนั้น แล้วก็ห้ามให้พี่จูนเป็นแบบนั้น
ไม่แป๊บนึงที่จุนาบินไป ดูพระอาทิตย์ยาม
ไม่เอาต้องมาหลบหนีชิน
กลางคืน ไม่เอาไม่หลบ
ต้องหลบ งั้นชินหยุดคลิป
ไม่เอา นี่มัน
ปรับเป็นให้พี่มันเป็นตัวลูก
สวยมากเลย
เร็ว
โอ้ ดูสิครับพระอาทิตย์ได้ตกน้ำลงไปเรียบร้อย
เร็ว ปรับเป็นนั้นเร็ว ปรับเป็นทรงไวเวอร์
โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้
แล้วก็ปรับเป็นตัวไวเวอร์ด้วย
บ๊ายบาย